นี่จะรออะไรอยู่ไปกดไลค์เร็ว สวัสดีครับ ผม Pandin วันนี้ก็จะมาสอนสร้างฟาร์มหินอัตโนมัติ แล้วก็ฟาร์มหินเบาซอลในเกม Minecraft Bedrock กันนะ ซึ่งหากจะทำอัตโนมัติได้จะต้องลง mod เดี๋ยวลิงก์ mod ผมจะแปะไว้ใต้คลิป แต่ไอเทมที่จะต้องใช้ก็คือ ต้องใช้นี้ Pickaxe Block แล้วก็ต้องใช้คันโยก ใช้ redstone dust และที่สำคัญก็คือ ใช้หูดบล็อก หรือนี่มันคือ Nether wart บล็อกนี่แหละ หรือใช้บล็อกนี้ก็ได้ ถ้าจะทำโดยไม่ลง mod และไม่อัตโนมัตินะ วิธีหามันหาได้ง่าย ๆเลยนะ เราจะหาบล็อกหูดนี้นะหรือว่าหา sapling ของเห็ด crimson เราจะต้องใช้บล็อกนี้ถึงจะหาของ warp ก็ได้ ซึ่งวิธีหามันง่ายมากอย่างแรกผมจะวางก่อน แล้วก็เอา bone meal ใส่ จะมีโอกาสเจอนะ โอเค นี่ไงเจอแล้ว หากเจอแล้วเห็ดแล้วแล้วก็ปลูกแล้วให้ใช้จอบขุดแล้วก็จะได้บล็อกมาเลยนะ ไม่ต้องมี silk touch ก็ได้ แต่ว่าความจริงนี้มันก็สามารถหาของ warp ได้เหมือนกัน มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า อุปกรณ์ต่อไปที่ต้องใช้ในการทำฟาร์มหินก็คือบันได แนะนำให้ใช้เป็นบันไดไม้ เพราะมันจะได้ใช้ pickaxe ขุดยากๆอีกอย่างนะหากใช้บันไดไม้มันจะไม่ไหม้ไฟอย่างแน่นอนผมใช้ไม้ไผ่แล้วกัน ถ้าจะทำในโดยไม่ใช้ mod จะต้องใช้ soul sand หรือทรายวิญญาณ ตอนทำแบบลง mod ความจริงแบบทรายวิญญาณไม่ต้องใช้ก็ได้ จะใช้ของหินก็ได้ แล้วก็ต้องใช้ ที่ผมใช้ทรายวิญญาณเพราะท่อส่งสามารถดูดไอเทมได้ แล้วก็ โอเคแล้ว ส่วนประกอบสำคัญมากที่สุดก็คือน้ำกับลาวา โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้มันเหมือน dispenser อย่างแรกผมจะ วางกล่องแบบนี้ ต่อ copper แบบนี้ผมจะต่อสักประมาณ 1 2 3 4 5 ไม่ต้องต่อเยอะก็ได้เพราะมันขุดอัตโนมัติอยู่แล้ว แต่ถ้า ใน Bedrock มันหากจะต่อในโหมดเอาชีวิตรอดและทำโดยไม่ลงมันจะต้อง ต่อให้ไม่เกิน8บล็อกเพราะว่าปิก ระยะการเล็งของเรานะมันจะเล็งได้8บล็อก ประมาณ6นี่ก็ถูกต้องแล้ว ผมว่าวางผิดแหละ แต่มีทางแก้ไขน่ะก็คือต้องใช้ ลูกสูบ นี่คือทางแก้ของผม เฮ้ยผมอัพนี่คือระบบ บ้านอัตโนมัตินะมันพาผมอัพกลับ มันทำได้ใน Bedrock แหละ เดี๋ยวในคลิปหน้าหรือคลิป ต่อไปผมจะสอนสร้างนะแต่ไม่ใช่คลิปต่อจากคลิปนี้อย่างแน่นอน มันอยู่ไหนนะ นี่ไง บางครั้งที่เราสร้างเรากับบ้านอัตโนมัติใน Bedrock เราอาจจะรำคาญก็ได้ ใน Java ก็เหมือนกัน อันนี้ดันได้แน่นอนเพราะว่า มัน16บล็อกคงดันไม่ได้ ดันได้นี่ แล้วก็ทุบ slime block ออก ตามจริง slime block ไม่ต้องใช้หากวางถูกตั้งแต่แรก แต่ถ้าหาก ใครใช้ mod นี้นะไม่ต้องวาง soul sand ผมก็ได้แต่นี่สำหรับคนที่เล่นโดยไม่ลง mod ต่อไปวางบันได ไม้ แต่เขาจริงผมแนะนำให้เทน้ำก่อนนะไม่งั้นมันจะเทยาก แล้วก็ต่อไปตรงนี้วางลาวา วางแค่ สองที่พอ แล้วก็วาง ปิดเพื่อกันไอเทมเด้ง เอาความจริงลาวาของปิดเพื่อไม่ให้มีอะไรตกลงไปแค่นี้แหละ หรือตัวเราอาจจะตกลงไปแบบนี้ก็ได้ ก็อย่างสุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุด เชื่อมกับ pickaxe block แบบนี้ แล้วก็ไอเทมมันจะกระเด้งออกใช่ไหม ต่อไปก็ต้อง วางกระจกก็ได้ แล้วก็ เปิดทำงานแล้วนะ โอเค ไอเทมเด้งออก เดี๋ยว ไอเทมจะกระเด้งออกนะ เพราะวางบล็อกปิดด้านบนไม่ได้ มันมี redstone กันไว้อยู่ คนก็ผลิตก็มาไวอยู่นะ แต่อย่างต่อไปที่จะทำก็คือ มันจะได้แต่ cobblestone ใช่ไหม แต่ว่า stone น่ะ มันสามารถเอาไปแลก emerald ได้ ต่อไปก็ต้องทำระบบเผาต้องใช้ dropper แล้วก็ต้องใช้วงจรไฟสลับ แต่ผมขอใช้เป็น observer แล้วกัน แล้วก็ ต้อง redstone torch อย่างแน่นอน เดี๋ยว ยังไม่พอความจริงตรงนี้ต้องวางกล่องสำหรับแบ่งเก็บ ประหยัด hopper นิดนึง วาง hopper ตรงนี้แบ่ง จากนั้นก็ทำการเติมเชื้อเพลิงให้เตาเผา เติมใส่เชื้อเพลิงเข้าไปเลย เชื้อเพลิงก็เข้าเตาเผา แต่ ผลผลิตจะยังไม่ออก ผมขอหญ้ามาอุดก่อน ขอเตรียมหญ้าไว้ก่อน ความจริงผมจะเอาเป็นบล็อกอื่นอุดก็ได้ แล้วก็ต้อง ถึงเวลาต้องเปิดใช้งาน dropper แล้ว โอเค ตอนนี้ dropper ทำงานแล้วผมได้ยินเสียงแล้ว ก็ต้องต่อให้สูงๆ เอ้ย กด shift ด้วย จริงผมว่าแค่นี้ก็เป็นเสร็จสมบูรณ์แล้วต้องขอเปิดใช้งานก่อน 3 2 1 กด โอเคเข้าแล้ว แต่ เพื่อป้องกันการสับสนไม่ใช่สิ ใช่แล้วป้องกันการสับสนแต่ผมกดผิด ต้องใช้กรอบรูปหรือว่า item frame โอเค แปะไว้ด้วยว่าอันไหนใส่อะไร อันนี้เป็น stone ส่วนอันนี้เป็น cobblestone นี่แหละฟาร์มหิน auto ก็สำเร็จแล้ว แต่ item อาจจะมีติดขัดบ้าง ซึ่ง ก็อย่าลืมไปตามเก็บแล้วแล้วกัน ต่อไป ต้องทำฟาร์มหินบาซอลกันนะ ขอสร้างตรงนี้แล้วกัน บาซอลก็ต้อง ใช้แค่ blue ice แล้วก็ต้องใช้ soul soil ก็ลาวา แต่เราต้องใช้ Minecart with Hopper ด้วย แล้วก็ต้องใช้ราง piston ต้องใช้ด้วยนะ นี่แหละอุปกรณ์น่าจะครบแล้ว ผมขอทำรางแค่นี้แล้วกัน แต่ต้องใช้ minecart with hopper ด้วย ต่อไป วาง ผมจะวาง minecart with hopper เลย มันต้องใช้เยอะหน่อยนะ ถ้าจะทำฟาร์มโซ ไม่ใช่ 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 ฟาร์มบ่อหินบะซอล เฮ้ย ต่อไปก็คงต้องวางกัน แต่ว่ามันจะดันทีละอันก็คงช้าไป งั้นผมดันทีละหลายๆอันเลยแล้วกัน อย่าลืมก่อนที่จะดันอย่าลืมวางโซซอย ผมบอกสาเหตุนะที่ต้องวาง minecart with hopper ไว้ด้านล่างหลายๆอันแบบนี้ ถ้าไม่วางแล้วให้มันวิ่งเก็บน่ะ เดี๋ยวหินบะซอลจะลงลาวาหมดก่อน แล้วก็โอเค เป็นอันเสร็จแล้ว วางบล็อกหูด ต่อไปต้องวาง pickaxe block วางด้านนี้ โอเค ตอนนี้ทำงานแล้ว แล้วก็ด้านบนต้องต่อไปวางบูไอซ์ แล้วก็ต่อไปก็วางลาวา วางผิด กล่องจะไหม้ไหมเนี่ย โอเค กล่องไม่ไหม้ไฟ แต่ว่า โอเค แค่นี้ก็พอแล้ว ยังพอแล้ว แต่ความจริงหินบาซอลต์เป็นวัตถุดิบ ไม่สิ วางผิดนะที่พูด มันคือวัตถุดิบในการสร้างเครื่องขุดอัตโนมัติเลย กันไอเทมหลุดก่อน มาเปิดใช้งานกันเลยดีกว่า เอาออกก่อน มันกระเด้งออกด้วย ไอเทมกระเด้งออกด้านหลัง ซึ่งหากกระเด้งออกด้านหลังเราไม่สามารถเอาอะไรไปปิดได้ ทางเดียวก็คือต้องตามเก็บ ทะลุกระจก ผลิตก็ไว้อยู่นะ อยู่นะประมาณ3ก้อน ความจริงผลิตเยอะมากนะถุยออกมาด้วย <laughs> นี่ผมจะทำเครื่องถุยหินเบาซอฟปะเนี่ยแบบ ทำในโหมด survival มันถุยเยอะด้วยประเด็น มันไม่ได้เก็บแต่มันถุยออก แต่ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะ สิ่งประดิษฐ์นี้ ทำได้ เหมือนแหกกฎของเกมได้ด้วย อย่างเช่นนี่คือ Pickaxe Block แล้วก็ผมขอวาง Bedrock นะ ขุด bedrock ได้ด้วย ยังไม่พอนะ ตัว DN ก็ขุดได้และแตกหายไปเลย อย่าถ้าใครอยากเอาไปทำจริงนะ ไม่งั้นน่ะฮา แล้วก็ต้องรีโลกใหม่ แล้วก็ มันขุด obsidian ได้อย่างสบายๆ ทำฟาร์ม obsidian ก็ได้นะ ขุดประตูก็ขุดได้ และยังไม่พอนะ ลองดูนะของขอ ขุดน้ำได้ด้วย ไม่ drop บล็อก แต่ว่ามันน่าเสียดายที่มันทำเครื่องขุดเหมืองไม่ได้ พอต่อไปผมขอดูนะ Command Block โหมด survival เราไม่ทำลายไม่ได้ แต่ว่าเอามาเล่นโหมด อันนี้ถ้าใช้เครื่องนี้ปุ๊บทำลาย Command Block ได้แถม drop อีกต่างหาก แล้วก็ต่อไปนะ ก็คือจะกั้นเราไม่ได้แล้ว mod สามารถทำพังรั้วที่ทำลายไม่ได้ได้ บอกเลยวันนี้ทำลายได้ทุกบล็อก โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ในเกมและกดติดตามในเกมให้ด้วยนะครับ งั้นไปก่อนละบาย